ข่าวต่างประเทศเยอรมนีหลายสำนักงานข่าวได้มีการพูดถึงพระมหากษัตริย์ไทยโดยได้ระบุถึงการไม่ชำระภาษีบ้านที่เยอรมนีมาถึง 4 ปีแล้วและในขณะนี้กำลังถูกฟ้องร้องโดยในสื่อสำนักงานข่าว Bild.de ประจำวันที่ 11 กรกฎาคมได้มีการพูดถึงเทศบาลในเขตตุสซิ่งในบาวาเรียได้มีการเรียกเก็บภาษีบ้านจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววัย 68 ปีโดยพระองค์เป็นเจ้าของวิลล่าในสตูแบก ที่หรูหราใกล้ทะเลสาบสตานแบกโดยมีพื้นที่ใช้สอย 1,400 ตารางเมตร และเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์เองอีกทั้งยังเป็นภาษีบ้านหลังที่2ที่ฟุ่มเฟือยและยังไม่ได้มีการชำระภาษีตั้งแต่ปี 2018 สำหรับวิลล่าสตูแบกที่มีทางเข้าทะเลสาบและท่าเทียบเรือของตัวเองด้วยอัตราภาษีปัจจุบันอยู่ที่ 12% พระองค์ทรงเป็นหนี้ชุมชนตุสซิ่งประมาณ 100,800 ยูโรต่อปี ตั้งแต่ปี 2018 และหนี้ทั้งหมดในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 403,200 ยูโร และนั่นหมายความว่าพระองค์ต้องจ่ายภาษีตามกฎหมายเยอรมัน อีกทั้งทางทนายความผู้เชี่ยวชาญนายคริสเตียนซอลแมกเกอร์ยังได้ระบุถึง พวกเราสามารถบังคับใช้ได้โดยตรงจากการประเมินภาษีทั้งหมดหากพระองค์ยังไม่ได้ชำระภาษีซึ่งอย่างไรก็ตามลูกหนี้ภาษีจะต้องได้รับระยะเวลา1 สัปดาห์ในการชำระหนี้ภาษีของเขา อีกทั้งทางสำนักงานสรรพากรก็ยังได้มีตัวเลือกในการยึดเครดิตในบัญชีของกษัตริย์อายัดและริบบัญชีของกษัตริย์ในเยอรมันและยุโรปทั้งหมด ซึ่งสามารถถูกยึดได้และนอกจากนี้ยังสามารถยึดทรัพย์สินทั้งหมดของกษัตริย์ได้ซึ่งรวมไปถึงรถยนต์และอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย อีกทั้งกษัตริย์ไทยอาจจะประสบปัญหามากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าพระองค์ยังคงเป็นเจ้าของบ้านพักในบาวาเรีย และในขณะนี้เจ้าชายทีปังกรรัศมีโชติวัย 16 ปีก็ยังคงประทับอยู่ในเมืองเฟลดาฟิงริมทะเลสาบสแตนแบกกับคณะผู้ติดตาม โดยพระองค์ยังทรงศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอิซาทาวาดอฟ ในเมืองกีริทีดและทางกฎหมายภาษีบ้านหลังที่2นี้ก็จะต้องชำระด้วยเช่นเดียวกันและข้อมูลทั้งหมดนี้ยังอยู่ภายใต้การรักษาความลับทางภาษีเพราะฉะนั้นฉันจึงไม่สามารถให้คำตอบคุณได้ทั้งหมด โดยนายกเทศมนตรีเมืองเฟลดาฟิงได้กล่าวเอาไว้ ซึ่งเรียกได้ว่าสำหรับข่าวคราวอัปเดตในประเทศเยอรมนีนั้นก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งข่าวคราวที่น่าติดตาม และก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปว่าทางสำนักพระราชวังจะจัดการแก้ปัญหาถึงเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร และอีกหนึ่งข่าวที่ยังคงน่าติดตามอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่สื่อได้เผยแพร่ภาพของคุณยายที่มารอคิวข้ามคืนเพื่อตรวจโควิดทั้งน้ำตา จนเป็นภาพที่เศร้าสลดใจไปทั้งวงการซึ่งเรียกได้ว่าประชาชนและชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็รู้สึกหดหู่และเศร้าใจ และจากภาพนี้เองทำให้เกิดคำถามขึ้นมากมายจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่ และจากภาพนี้เองแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคมไทยที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ และสำหรับเรื่องนี้คุณจักรีวัชร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่ 10 ก็ยังได้แสดงความคิดเห็นและแสดงความเจ็บปวดใจดังนี้อีกด้วยว่า เจ็บเจ็บเห็นแล้วเจ็บและเสียใจเมื่อเห็นคนกำลังจะจมน้ำพวกเขาตะเกียกตะกายต้องช่วยตัวเองเพื่อให้มีชีวิตรอดพวกเขาร้องให้คนช่วยแต่ก็ไม่มีใครที่จะช่วยพวกเขาได้ มันไกลเกินเอื้อมที่พวกเราจะยื่นมือช่วยเหลือได้แต่มองด้วยความเจ็บปวดได้แต่ส่งกำลังใจสวดมนต์ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นและปลอดภัยเข้มแข็งอดทน พวกเรารู้พวกเราเห็นและเจ็บปวดไม่แพ้ท่าน ซึ่งเรียกได้ว่าคุณจักรีวัชรยังคงติดตามข่าวสารทางเมืองไทยอย่างต่อเนื่องและยังคงมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนชาวไทยอยู่เสมออีกทั้งระบบการรอตรวจโควิดของประชาชนในต่างประเทศนั้นจะเป็นระบบที่เป็นระบบ และมีจุดตรวจที่มีคุณภาพในทุกพื้นที่ที่สำคัญทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงระบบจุดตรวจได้ง่ายโดยไม่ต้องรอคิวนาน และสาเหตุนี้เองจึงทำให้เกิดภาพที่สลดหดหู่ในประเทศไทยและทำให้ประชาชนหลายฝ่ายนั้นเศร้าใจกับภาพที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เพราะรัฐบาลไม่จัดระบบที่เป็นระบบระเบียบให้แก่ประชาชนทำให้ประชาชนต้องออกไปเข้าคิวรอนาน และเกิดความล่าช้าแบบภาพที่เกิดขึ้น อีกทั้งในวันนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยในขณะนี้อีกด้วยว่า ล็อกดาวน์ไม่ได้ช่วยอะไรถ้าประชาชนยังไม่ได้รับวัคซีนที่ดีสร้างภูมิคุ้มกันโควิด 1. รีบนำเข้าไฟเซอร์โมเดอร์นาให้ได้มากที่สุดและต้องเร่งฉีดวัคซีนให้คนไทยให้มากที่สุด 2. เพิ่มบุคลากรอาสาสมัครในการฉีดวัคซีน ไม่จำเป็นต้องพึ่งโรงพยาบาลของรัฐแต่ควรเปิดให้คลินิกต่างๆให้บริการฉีดได้ด้วย 3. ลดกระบวนการขอรับวัคซีนไม่ต้องเข้าเว็บอะไรทั้งนั้นให้ถือบัตรประชาชนไปที่ศูนย์ฉีดก็พอและไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ 4. ทำการประชาสัมพันธ์การดูแลตัวเองอย่างจริงจังในช่วงของการฉีดวัคซีนทั้งในเรื่องของการใส่หน้ากากการเข้าสังคมการปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์เมื่อต้องสงสัยว่าติดโควิดเจ้าหน้าที่รัฐและรัฐมนตรีสาธารณสุขต้องให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาเลิกสักทีคุณอนุทินที่พอมีคนถามว่า วัคซีนที่ดีที่สุดคืออะไร แล้วเขากลับตอบว่าคือการใส่หน้ากาก 5 รัฐบาลชุดนี้ต้องลาออกทั้งทีม ดิฉันทนพวกคุณมานานแล้ว ซึ่งเรียกได้ว่าคำแนะนำของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นั้น ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำที่ถูกต้องและตรงไปตรงมา อีกทั้งล่าสุดหลังจากที่มีกระแสข่าวลือต่างๆนานา โดยในวันนี้เพจคุณณวัฒน์ได้โพสต์อาการอัปเดตล่าสุดของคุณณวัฒน์โดยคุณน้ำพัชรพรได้ระบุข้อความว่า ภาพเมื่อ 3 วันก่อนเข้าห้องให้ออกซิเจน ความดันสูง มีอะไรฝากกำลังใจไว้ที่เพจนี้เท่านั้น น้ำขออนุญาตไม่ตอบเรื่องอาการตามคำแนะนำแพทย์ โดยที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะแอบเป็นห่วงไม่น้อย สำหรับอาการป่วยล่าสุดของคุณณวัฒน์ อิศรไกรศีลที่เขาได้เข้ารับการรักษาอาการป่วยโควิด -19 หลังจากล่าสุดต้องส่งเข้าห้อง ICU ด่วน เนื่องจากมีอาการเชื้อลงปอด 50% และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแรงดันสูง และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกแชร์ออกไป ชาวโซเชียลต่างก็แห่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ซึ่งอย่างไรก็ตามข้าพเจ้าก็ขอส่งกำลังใจให้คุณณวัฒน์หายไวๆและออกมาไลฟ์สดได้ในเร็ววันนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าถึงแม้สถานการณ์และวิกฤตต่างๆในประเทศไทยนั้นจะเลวร้ายแค่ไหน แต่อย่างน้อยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็ยังคงส่งกำลังใจให้กันและกัน และมีความรักความหวังดีให้กันอยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ย่อมผ่านข่าวต่างประเทศเยอร